สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ท่านกำลังรับฟังรายการตามตะวันช่วงมหิดล นัมเบอร์วัน นะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรสิงหนาถน้อมเนียนจากสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาร่วมพูดคุยและแชร์สาระน่ารู้จากงานวิจัยนะครับ ในหัวข้อเรื่อง การสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมสำหรับผู้ประกอบการนะครับผม วันนี้นะครับผมเชื่อแน่ว่าผู้ประกอบการหลายๆท่านนะครับ ที่กำลังฟังอยู่ก็จะได้รับความรู้นะครับ และเนื้อหาสาระดีๆ เพื่อไปพัฒนาธุรกิจของตนเองนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ เราจะเน้นเรื่องการสื่อสารในประชาคมอาเซียนนะครับผม ความสัมพันธ์ของภาษาและวัฒนธรรมนะครับ ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ การสื่อสารเพื่อส่งเสริมความเข้าใจระหว่างบุคคลต่างกลุ่มวัฒนธรรม เป็นกระบวนการถ่ายทอด รับรู้ และตีความปฏิสัมพันธ์ และสัญลักษณ์ระหว่างผู้ที่มาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ในแต่ละบริบทของการสื่อสารนั้น ซึ่งผู้ประกอบการจำเป็นที่จะต้องใส่ใจและให้ความสำคัญ เพราะมิติทางวัฒนธรรมมีความสำคัญต่อการสื่อสาร ระหว่างผู้ประกอบการชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ผู้ประกอบการจึงควรมีความตระหนักถึงความแตกต่างทางภูมิหลังทางวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพื่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอาเซียน ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการมีมุมมองในการปฏิสัมพันธ์และการทำธุรกิจที่เข้าใจและตระหนักถึงความเหมือนและความต่างทางวัฒนธรรม อันจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จทางธุรกิจและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีระหว่างประเทศ ราชบัณฑิตยสถานนะครับ ให้คำนิยามการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมไว้ว่า คือกระบวนการสื่อสารและสร้างความเข้าใจระหว่างบุคคลต่างกลุ่มวัฒนธรรม ซึ่งเป็นกระบวนการถ่ายทอด รับรู้ และตีความปฏิสัมพันธ์และสัญลักษณ์ ระหว่างผู้ที่มาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ภายใต้บริบทการสื่อสารหนึ่งๆ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมนี้ อาจเป็นความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมหลักด้วยกัน หรือระหว่างวัฒนธรรมหลักกับวัฒนธรรมย่อยที่มีปัจจัยทางสังคมแตกต่างกัน เช่น เชื้อชาติ ถิ่นที่อยู่ ภาษา เพศ อาชีพ ชนชั้น และถ้าบุคคลในกระบวนการสื่อสารดังกล่าว มีปัจจัยทางสังคมแตกต่างกันมาก ก็จะมีการตีความสารและความคาดหวังพฤติกรรมในการสื่อสารแตกต่างกัน ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจสารต่างกันด้วย นอกเหนือจากการพัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารแล้ว ผู้ประกอบการควรจะพัฒนาความสามารถระหว่างวัฒนธรรม ซึ่งหมายถึงกระบวนการในการรับรู้และเข้าใจวัฒนธรรมของตนเอง และวัฒนธรรมของผู้อื่นทั่วโลก ซึ่งผู้ใช้ภาษาอังกฤษในฐานะภาษาสากลต้องสามารถใช้ทักษะภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มพูนความเข้าใจ และความสามารถในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ด้วยรู้จักสังเกต แยกแยะ และรับรู้ เปรียบเทียบความเหมือนและความต่าง พยายามหาความหมาย ยอมรับความคลุมเครือ และยอมรับในความแตกต่าง ที่สำคัญ ผู้ประกอบการควรพัฒนาความสามารถด้านการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรม เพื่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยคำนึงถึงสองประเด็นดังนี้ คือ หนึ่ง วจนะภาษาหรือเรียกว่า verbal language และอวัจนภาษาหรือ non-verbal language ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับ วจนภาษานะครับ ก็คือถ้อยคำที่ออกมาในรูปของภาษาพูดหรือภาษาเขียนนะครับ โดยที่คนเป็นผู้กำหนดความหมาย ส่วนถ้อยคำเหล่านั้นเป็นตัวสื่อสารความหมายขึ้นอยู่กับการตีความและบริบทที่ใช้ การใช้คำศัพท์หรือสำนวนที่มีผู้พูดอาจจะเกิดความสับสนเข้าใจผิดหรือไม่พอใจเนื่องจากภูมิหลังทางภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การตีความนะครับ ผู้ประกอบการนะครับ คำศัพท์หนึ่งเนี่ยสามารถตีความหมายได้หลายความหมายนะครับ เช่นคำว่า chicken นะครับ โดยทั่วไปก็คือสัตว์ปีกนะฮะ หรือไก่นะฮะ ที่เราใช้รับประทานกันนะครับ แต่ความหมายหนึ่งเนี่ยอาจจะแปลว่าขี้ขลาดหรือกลัวได้นะครับผม หรือคำว่า rubber นะครับ rubber นะครับ โดยทั่วไปหลายๆท่านก็คงหมายถึงยางลบนะครับ แต่ถ้าเป็นคนอเมริกันเนี่ยก็จะอาจหมายถึงถุงยางได้นะครับ หรือคำว่า a piece of cake นะ a piece of cake นะ ซึ่งเป็นสำนวนนะฮะ จริงๆหมายถึงเป็นเรื่องง่ายๆนั่นเองนะครับ แต่ไม่ได้ความหมายคือเค้กหนึ่งชิ้นนะครับผม ดังนั้นในกลุ่มบริบทของประเทศอาเซียนนั้นนะฮะ ประเทศลาวเนี่ยถือว่ามีความใกล้ชิดกับประเทศไทยที่สุด เพราะภาษาและวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ตามนะครับ อาจารย์ปิติศรีแสงนามเนี่ยแนะว่าคนไทยก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้สำนวนบ้านพี่เมืองน้อง เพราะว่าเมื่อสื่อสารกับคนลาวเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นการแสดงความรู้สึกเป็นกันเองเนี่ย คนลาวอาจจะตีความในเชิงลบได้ และอาจจะย้อนถามว่าแล้วใครเป็นพี่หรือใครเป็นน้องนะครับ เพราะการตีความหมายของสำนวนนี้สะท้อนประวัติศาสตร์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับ ที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้นะครับ และไม่ควรนำเอาภาษาพูดหรือสำเนียงภาษาลาวมาล้อเลียน หรือมาล้อเล่นนะครับ เออทำเป็นเรื่องตลกนะครับ เพราะเป็นการไม่ให้เกียรติคนลาวเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ขณะที่คนฟิลิปปินส์นะครับจะชื่นชมนะหรือให้เกียรติและไม่มีการคำนึงถึงชนชั้นทางเศรษฐกิจและสังคม ดังนั้นหากต้องการจะคุยกับคนฟิลิปปินส์แล้วนะครับ การลงท้ายประโยคด้วยคำว่า please หรือคำว่า sir หรือ madam เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้คนฟิลิปปินส์ประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับคำว่า sir เนี่ยก็อาจจะก็ใช้สำหรับผู้ชายแล้วก็ madam ใช้สำหรับผู้หญิงนะครับนะดังนั้นการเป็นผู้ประกอบการนะครับ ก็ควรแสดงความเป็นมิตรนะครับ และทักทายนักท่องเที่ยวทุกท่านนะด้วยความสุภาพนั่นเองนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับที่มีความสำคัญก็คือเรื่องความหลากหลายของภาษาอังกฤษนะครับ ถึงแม้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีสำเนียงหลักที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษแบบอังกฤษและภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน แต่ภาษาอังกฤษในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับ ก็มีความหลากหลายนะครับ เช่น ภาษาอังกฤษแบบสิงคโปร์นะครับ หรือภาษาอังกฤษแบบมาเลเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เมื่อภาษาอังกฤษได้รับการเลือกเป็นภาษากลางในการสื่อสารในประชาคมอาเซียนแล้วนั้น ผู้ประกอบการนะครับ ก็ควรตระหนักถึงความแตกต่าง ด้านเสียง คำศัพท์ ไวยากรณ์ และสำนวนภาษาอังกฤษท้องถิ่นนะครับ ในแต่ละประเทศเพื่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลำดับต่อไปนะครับ ก็ผมจะกล่าวถึงรูปแบบของอวัจนภาษานะครับ ที่มีความสำคัญต่อการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรม อวัจนภาษานะครับ หรือ non-verbal language นะครับ ก็คือสิ่งที่สื่อหรือถ่ายทอดความคิดและความรู้สึกต่างๆ ซึ่งไม่ใช่ถ้อยคำหรือข้อความหรือคำพูดนะครับนะยกตัวอย่างเช่นจะเป็นเรื่องของการโบกมือแทนการพูดลาก่อน การชูนิ้วโป้งขึ้นนะครับ แทนคำพูดที่จะบอกว่าดีมากหรือยอดเยี่ยมนะครับ การสื่อสารความหมายของคนที่เพิ่งเข้ามาในวัฒนธรรมใหม่เนี่ยจะแสดงออกโดยผ่านทางการมอง หรือน้ำเสียงท่าทางนะครับ หรือการแสดงสีหน้า โดยมีหรือไม่มีคำพูดประกอบ นับตั้งแต่ช่วงแรกที่รู้จักกันใหม่ๆ จนถึงเวลาที่ต้องร่ำลากัน คนเราจะสังเกตฝ่ายตรงข้ามจากประสาทสัมผัสของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการฟังน้ำเสียง การแต่งกาย การใช้สายตาและสีหน้า ความกลมกลืนหรือไม่กลมกลืนของการแสดงออกเหล่านี้ จะช่วยตีความและเข้าใจถึงอารมณ์ หรือลักษณะนิสัยของเขาได้ นอกจากนี้ยังรวมถึงน้ำเสียงนะครับ และคำพูดที่มีนัยยะบางอย่าง การแสดงความขัดแย้งหรือเห็นด้วย การหัวเราะ หรือหน้าแดง ผ่อนคลายหรือตึงเครียดนะครับ การสนทนาอย่างต่อเนื่องหรือยุติการสนทนานั่นเอง อาจารย์ปิติศรีแสงนามนะครับ ได้ให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับรูปแบบอวัจนภาษาในการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมในรูปแบบต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ ที่อาจจะมีความเหมือนและความต่างกับสังคมไทยนะครับ ผมดังต่อไปนี้ หนึ่ง การสัมผัสร่างกายนะครับ ชาวมุสลิมในประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซียและบรูไนเนี่ยจะทักทายโดยการจับมือกัน โดยนำมือขวามาแตะบริเวณหัวใจเพื่อเป็นการให้เกียรติ แต่จะไม่สัมผัสมือหรือแตะเนื้อต้องตัวกับเพศตรงข้ามที่ไม่ใช่สามีภรรยา พี่น้องหรือญาติ ในขณะที่คนลาวนะครับ นิยมทักทายด้วยการไหว้เหมือนคนไทย แต่ไม่นิยมการแตะเนื้อต้องตัว จับมือ โอบกอด หรือตะโกนทักทายด้วยเสียงดังนะครับ เพราะจะทำให้คู่สนทนาเกิดความเขินอาย นอกจากนี้คนกัมพูชาไม่นิยมการกอดจูบลูบคลำในที่สาธารณะด้วยนะครับ การสัมผัสศีรษะนะครับ คนกัมพูชาถือว่าศีรษะเป็นของสูงนะครับ ดังนั้นเมื่อติดต่อสื่อสารกับคนกัมพูชาจะต้องไม่จับขยี้หรือเดินข้ามศีรษะผู้อื่น และควรก้มศีรษะหรือโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เมื่อเดินผ่านคนอื่น โดยเฉพาะเมื่อเดินผ่านที่ประชุมหรือวงสนทนา ในขณะที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ การสัมผัสศีรษะของผู้ชาย ผู้หญิงและเด็กเป็นสิ่งต้องห้าม สำหรับคนลาวนั้นต้องไม่จับหรือสัมผัสศีรษะและห้ามใช้สิ่งของใดๆที่ถือเป็นของต่ำไปสัมผัสศีรษะ การรักษาหน้านะครับ การรักษาหน้าเป็นสิ่งสำคัญของคนฟิลิปปินส์ คนเวียดนาม และคนในประเทศอาเซียนส่วนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นการพูดจายกตนข่มท่าน การตำหนิ การแสดงความไม่พอใจ หรือการพูดแสดงความขัดแย้งในที่สาธารณะ อาจจะทำให้คู่สนทนารู้สึกเสียหน้า จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับ กระทำเป็นอย่างยิ่ง การพูดจาถนอมน้ำใจ การอ่อนน้อมถ่อมตน การให้เกียรติผู้อื่น และการหาโอกาสที่จะไปรับความเข้าใจกัน เพื่อรักษาหน้าคู่สนทนาเนี่ย และการสร้างมิตรภาพเป็นเรื่องสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ การชี้นิ้วนะครับ คนในประเทศบรูไน มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ถือว่าการชี้นิ้วเนี่ย ชี้หน้าหรือชี้ที่ตัวคนเนี่ย หรือชี้ที่สิ่งของเป็นสิ่งที่ไม่สุภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือการกำมือและชี้ด้วยนิ้วโป้งนะครับ ในทุกกรณีนะครับผม การส่งและรับของนะครับ สำหรับคนบรูไน คนอินโดนีเซีย และคนกัมพูชา การส่งของและรับของควรใช้มือขวาเท่านั้นนะครับ แต่อาจใช้มือซ้ายช่วยประคองได้ ในขณะที่คนกัมพูชาจะใช้สองมือประคองของที่จะส่งนะครับ ซึ่งจะใช้กับการรับและการส่งนามบัตรด้วยเช่นกันนะครับ การใช้เท้านะครับ คนกัมพูชามีความรู้สึกว่าเท้าเนี่ยเป็นของต่ำ ดังนั้นการใช้เท้าชี้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับ และไม่ควรเดินข้ามเท้าของผู้อื่น ขณะที่คนลาวไม่ใช้เท้าในการเตะเพื่อส่งสิ่งของใดๆ รวมทั้งไม่ใช้เท้าชี้สิ่งของและไม่เดินข้ามศีรษะเหมือนกับคนไทยเลยนะครับผม การแสดงออกทางวจนภาษาและอวจนภาษาจะเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทของสังคมและวัฒนธรรม การตีความการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมไม่สามารถระบุตายตัวได้ครับว่าถ้อยคำหรือการกระทำนั้นมีความหมายว่าอะไร ขึ้นอยู่กับผู้ที่สื่อสารใช้รูปแบบของวจนภาษาและอวจนภาษาที่ใช้ในขณะนั้น รวมไปถึงสถานที่เวลาและบุคคลที่สื่อสารด้วย ดังนั้นผู้ประกอบการต่างๆนะครับ จำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาให้เหมาะสมกับทั้งบริบททางสังคมและวัฒนธรรมกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะจากกลุ่มนะฮะประเทศอาเซียนเป็นสำคัญยิ่งนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ การสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมนะครับ เสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างผู้สื่อสารต่างภาษาและวัฒนธรรม ผู้ประกอบการควรปรับเปลี่ยนทัศนคติจากการมองเห็น ความเข้าใจและการรับรู้วัฒนธรรมของตนเอง ไปสู่การตระหนักรู้ถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ด้วยการยอมรับความแตกต่างระหว่างภาษาและวัฒนธรรม ให้ความสำคัญเหมือนกับความต่างอันหลากหลาย ความตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมและปัจจัยที่เกี่ยวข้อง มีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่มีภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่ต่างกัน อันจะส่งผลให้ผู้ประกอบการพัฒนาทักษะทางด้านการสื่อสารที่ดีขึ้น และกำจัดความลำเอียงและอคติต่อวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพื่อการทำงานและอยู่ร่วมกันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ที่มีความหลากหลายทางภาษาและวัฒนธรรมได้อย่างมีความเข้าใจและมีความสุขนั่นเองนะครับ กลับมาพบกันใหม่กับรายการตามตะวันในช่วงมหิดล นัมเบอร์วันได้ใหม่ในทุกวันพุธ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมรับฟังและอยู่ด้วยกันจนถึงช่วงท้ายนี้ครับ ขอบคุณมากครับ